ครับแนะนำตัว
ค่ะ
แนะนำตัวอ๋อผมเมธครับผู้กำกับครับ
ครับ
ค่ะไอซ์ค่ะ
เฮ้ยเสียงเสียงใหญ่จังเสียง
เอ้ยเสียงไอซ์ไปไหนแล้ว
มาใหม่มาใหม่
ใหญ่จังเคลียร์คอหน่อย
เสียงคอเสียงคอ
ครับ สวัสดีครับผม ไม่ได้คอ
คอเคลียร์
อ๋อเหรอเหรอ
เคลียร์
ฮะ
ครับ
ดีมากค่ะก็เกินความคาดหมายค่ะแล้วก็เรารู้สึกขอบคุณมากที่ทุกคนไปดูหนังกัน
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะ
ก็ขอขอฝากนะครับผม
น่ารัก
ก็ขอบคุณทุกคนที่ไปดูก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับที่ไปดูพวกเราดีใจกันมากเวลาเห็นคนเข้าไปดูหนังเยอะๆแล้วก็ชื่นชอบ
ใช่
ก็ขอเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับอยากให้ไปดูกันแล้วผมมั่นใจว่าออกมาแล้วทุกคนจะมีความสุขกับภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนครับ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีใจเพราะว่าให้การตอบรับดีมากเนาะแล้ววันนี้คนเยอะมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าโอ้วันนี้แบบเจอตั๋วหนังที่ยาวที่สุดด้วยเรารู้สึกโอ้เราดีใจมากสี่สิบใบ
ครับผม ครับผมตัวหนังยาวมากนะจากตรงนี้ถึงหน้าห้างเลย
เอ้ยยาวไปยาวไป
เฮ้ยยาวไปยาวไป
อ๋อครับครับครับ
ยาวไปแล้ว
โอเคนะ
ครับ ยังไม่มีครับ
ตอนนี้ผู้กำกับจะมีถ่ายโป๊ถ่ายเปลือยก่อน
เดี๋ยวสิผู้กำกับครับ
ครับ
ไว้หน้ากันหน่อยเฮ้ย
อ๋อได้ได้ขอโทษครับผม
ยังไม่มีครับตอนนี้ก็ทำเรื่องนี้ให้ให้จบสิ้นก่อนครับก็คือรอให้หนังออกจากโรงไปก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันเมื่อกินอะไรออกครับ
ได้
ไม่ได้คาดหวังครับไม่ไม่ได้ไม่ได้เคยคาดหวังเป็นจำนวนเงินครับพวกเราพวกเราทำงานเราคาดหวังให้คนดูมีความสุขแล้วแล้วเรา happy มากเท่านั้นเองครับ ก็เพิ่งเคยมาหาดใหญ่ครั้งแรกครับรู้สึกมาแล้วอยากจะมาอีกเพราะวันนี้มีโอกาสได้มาแค่วันเดียวคือมาเช้าแล้วตอนเย็นต้องกลับแล้วนะครับแล้วก็เจอผู้คนผู้คนมาต้อนรับอบอุ่นที่โรงหนังรู้สึกดีมากครับอยากจะกลับมาครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ